สวัสดีค่ะ ปอยมาแชร์มาแล้วค่ะ วันนี้มาในหัวข้อเกี่ยวกับการแบบ scope การอ่าน CPI นะคะ หรือว่าดัชนีการรับรู้การทุจริต Corruption Perception Index ค่ะ ซึ่งก็เป็นเนื้อหาหนึ่งที่ประกอบอยู่ในองค์ประกอบที่จะออกสอบของเจ้าป้องนะคะ หรือเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตของสำนักงานปปช.รอบนี้นะคะ ปี 68 หลายคนก็สับสนหาหลักยึดไม่ได้ คือที่คลิปนี้ไปย้อนกลับไปนึกถึงตัวเองตอนที่ไปเริ่มอ่านค่ะ เพราะว่าตัวปอยเองอะไม่ค่อย คือเรียบเรียงความคิดในสมองไม่ค่อยถูกเวลาอ่านเนาะ ซึ่งมันผ่านมาแล้ว ปอยก็เลยอยากจะเอาจุดบกพร่องของตัวเองอะค่ะ มาแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆเตรียมตัวในรอบปัจจุบันนี้เนาะ ที่คู่แข่งโหด แล้วก็สถานการณ์การแข่งขันนี่คือดุเดือดแล้ว เชื่อว่าจำนวนคนสอบน่าจะมากพอสมควร เพราะว่ารับทุกวุฒิใช่ไหมคะ วิธีของปอยมันเป็นวิธีแชร์วิธีหนึ่งเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็เอาไปปรับเป็นของตัวเองนะคะ ว่าจะอ่านแบบไหนเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เนื้อหาเอกสารต่างๆอ่ะ ไปเอามาจากสำนักงาน เอามาจากของปปช.นะคะ แล้วเดี๋ยวไปใส่ลิงก์เป็นเครดิตไว้ให้ที่ description ในคลิปใน YouTube ค่ะ ที่เนื่องจากเอามาจากปปช.เนื่องจากว่าทุกอย่างผ่านการ approve มาแล้ว ผ่านการ approve ที่ให้เผยแพร่ได้นะคะ ก็เลยเอามาจากนั้นเป็นหลักนะคะ ถ้าทุกคนอยากตามไปดูเว็บไซต์ของหน่วยงานที่รับผิดชอบ CPI เองนะคะ ทุกคนก็ตามไปดูได้ เดี๋ยวไปก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ มาเริ่มกันเนาะ ถามว่าจะต้องเวลาไปสอบอะ CPI จะต้อง scope ประมาณไหนบ้าง คือเนื้อหาถ้าจะไปอ่านบทความบทวิเคราะห์โดยที่เราไม่มีแบบคอแกนกลางของเราในการยึดอะ มันอาจจะทำให้เรางงและจำไม่ค่อยได้ เพราะมันมีอะไรต้องจำเยอะถูกไหมคะ แต่ว่าอันนี้นำเสนอส่วนตัวเนาะ ทุกคนก็ไปปรับเอา CPI เนี่ยคือมันถูกวัดทุกๆปีนะคะ โดยหน่วยงานที่วัดนะคะ จะเป็นหน่วยงานที่ ขออนุญาตอุ๊ย โอเค คือเป็นหน่วยงาน ถ้าแปลเป็นไทยนะ คือองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ หรือว่า Transparency International เราเรียกย่อว่า TI TI ซึ่ง TI เกิดขึ้นที่ไหน อาจจะต้องตามไปดูนิดหน่อย เผื่อมันมีข้อสอบก็จะได้กาได้เลย ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ประดับความรู้ไปเนาะ เอา โอเค อ่ะ TI เดี๋ยวก่อนที่จะบอกว่า TI เนี่ยคือเกิดขึ้นที่เยอรมันนะคะ ข้อมูลทุกอย่างจะแน่นกว่าที่ปอยพูดนะ เดี๋ยวมันจะอยู่ในลิงก์นะคะ ทุกคนก็ค่อยตามไปดูนะคะ แล้วก็ตามไปดูเพิ่มเติมได้ แต่ว่าหลักๆเลยที่ทุกคนจะต้องเข้าใจ ต้องรู้ ต้องจำอะ คือว่า CPI ที่วัดในประเทศไทยเนี่ย เราวัดโดยคำนวณจากแหล่งข้อมูล 9 แหล่งข้อมูล แต่จริงๆแล้ว CPI ที่วัดทั่วโลกอะค่ะ เขาจะมีทั้ง 13 แหล่งข้อมูล แต่ว่าทาง TI เขาเลือกวัดที่ประเทศไทยเนี่ยคือ 9 แหล่งข้อมูล มันก็จะมีแหล่งข้อมูลเหล่านี้ที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจ จำตัวย่อ และจำคำอธิบายภาษาไทยไปว่า โอเค อย่างเช่น VDEM คืออะไรใช่ไหม พอท่องตอนไปสอบรอบที่แล้วไปก็ท่องไปเลย เป็นนกแก้วนกขุนทองถามว่าจำได้ไหม จำได้บางอัน บางอันจำไม่ได้ สำหรับน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่เข้ามาในวงการราชการใหม่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องจำเยอะอะไรอย่างงี้นะ ไปมีเทคนิคอันหนึ่งที่ผุดขึ้นมาสมัยเพิ่งสมัยนี้แหละ สมัยที่ทำงานที่ปัจจุบันเนี่ยคือว่าสมมติว่ามันมีต้องจำ9อันใช่ไหมคะ การจะจำหมดมันเป็นเรื่องยากเหมือนกัน เราเลือกอันที่ถูกโฉลกก่อนสัก 3-4 อันทำให้ตัวเองใจชื้น อันนี้แบบเทคนิคแบบ ชาวบ้านนะเทคนิคแบบภูมิปัญญาชาวบ้านแบบปอยเองเนาะ เลือก 3-4 อัน อย่างเช่นสมมติอ่ะปอยจะเลือกอะไร ไปเลือก VDEM ดีกว่า VDEM คืออะไรอ่ะ ก็ไปดูว่าตัวเต็มมันคืออะไร อันนี้ขออภัยนะคะ มันไม่ค่อยชัดเนาะ มันมีความหมายว่ายังไง มันวัดเกี่ยวกับการทุจริตในภาครัฐ ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติหรอ รวมถึงตุลาการที่เกี่ยวกับสินบนด้วยหรอ อะไรอย่างเงี้ยVDEM ภาษาอังกฤษเต็มๆมันว่าอะไร อันนี้ไปเห็นไม่ชัด เดี๋ยวค่อยไปดูตัวเต็มเนาะ หรืออันเนี้ย WJP หรือ World Justice Project เปล่า สักอย่าง คือหาตัวที่เราถูกโฉลก สมมติมันมี9หาสัก4หรือ5ก็ได้ ให้แบบเป๊ะๆแม่นๆ แต่จริงๆก็อยากให้จำหมดนะ อันนี้ปลอบใจสำหรับคนที่แบบพี่คะ มันเยอะมากเลยค่ะ หนูจำไม่ได้หาหลักยึดไม่เจอ มันจะมีหลักยึดอีกอันหนึ่งที่อยากจะแชร์ แต่ว่าอันนี้เอาหลักยึดนี้ก่อน คือว่าหาตัวที่ถูกโฉลก แล้วก็จำไปทั้งไทยทั้งอังกฤษ แล้วจำความหมายก็ไปดูในเอกสารเพิ่มเนาะ ในบทวิเคราะห์ที่ปปช.เผยแพร่นะคะ ว่าแต่ละตัวมันวัดอะไร มันก็จะมีคำอธิบายในแต่ละตัวเนาะ ซึ่งองค์กรเหล่านี้ก็จะเป็นองค์กรระดับนานาชาตินะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปแบบเขาเรียกอะไรอะ ไม่สามารถที่จะให้ตัวเลขมันเป็นไปตามที่เราต้องการได้นะคะ คือเขาก็มีความโปร่งใสมากๆเหมือนกันนะคะ ในการวัดครั้งนี้เนาะ อันนี้ง่ายๆ จำก่อน CPI คืออะไร ภาษาอังกฤษอะไร Corruption Perception Index เนาะ องค์กรอะไรรับผิดชอบเป็นเจ้าภาพหลักคือ IT นะคะ Transparency International ใช่ไหม อยู่เยอรมัน มันมีในข้อมูลในเอกสารเนาะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยวัดจากแหล่ง9แหล่งข้อมูลอันนี้จำเนาะ ยังไงต่อ คราวนี้หลักยึดอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถทำคะแนนพวก CPI ในข้อสอบได้ดีคือ มันจะมีบทเขาเรียกอะไรเอกสารเผยแพร่เกี่ยวกับผลการวัดนะคะ ปัจจุบันเนี้ยคือไปอัดคลิปวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้คือวันที่ 5 มกราคม 2568 ใช่ไหม แต่ปัจจุบันเนี่ยผลของการประเมินที่ประกาศออกมาให้ทั่วโลกได้รับทราบเนี่ย มันจะเป็นผลของปี 2566 อันนี้อยู่นะคะ เพราะว่ามันจะต้องสิ้นปีก่อนแล้วเขาถึงจะแบบประมวลผลแล้วก็ประกาศถูกไหม ปี 67 เพิ่งจบไปยังไม่ประกาศ แต่ขอวงเล็บไว้ว่าถ้าประกาศก่อนที่จะวันสอบเราอะก็ไปดูซะหน่อยใช้หลักเดิมเนาะอันนี้คือชี้แจงไว้ก่อนบางคนก็จะงงพี่คะต้องดูปีไหนคะทำไมมันมีแค่ปี 66คะอะไรเงี้ย หลักยึดอันที่2ที่จะทำให้คะแนนพอที่เราจะอุ่นใจและมั่นใจในการทำข้อสอบคือดูผลประกาศปี 66 search ใน Google ก็ได้มีเดี๋ยวไปแปะลิงก์ไว้ให้ มันจะเป็นเอกสารที่เหมือนเป็นคำแถลงเกี่ยวกับผลการวัด CPI อะค่ะของปปช.เนาะแปลเป็นไทยแล้วนะคะ ถ้าใครเก่งอังกฤษหน่อยอยากตามไปอ่านเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เราก็มีภาษาอังกฤษแปลให้เหมือนกัน เดี๋ยวแขวนไว้ให้ คือมันจะมี QR code ในเอกสารฉบับนั้นนะคะ มันก็จะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือจะ advance กว่านั้นตามไปอ่านในเว็บไซต์ของ TI เลยก็ได้ ก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้พูดรวมไปเลยนะ จับจุดจับประเด็นเอานะคะทุกคน หลักยึดที่2ที่ทำให้มั่นใจในการทำข้อสอบเนาะ เราอะยึดผลปี 2566 แล้วมาดูซิว่าประเทศไทยอะได้คะแนนตัวชี้ แหล่งข้อมูลไหนขึ้นหรือลง เห็นปะ มันมีขึ้นอันเดียวถูกปะ อันนี้มันควรถูกโฉลกกับทุกคนหรือเปล่า ตัวชี้วัดนี้ค่ะ ไปดูตัวเต็มภาษาอังกฤษนะคะ ว่ามันคืออะไร ปีนี้ปี 2566 ปีล่าสุดเนี่ย ประเทศไทยได้คะแนนขึ้นจากปีก่อนๆเนาะที่ไล่มา 64 65 คือตัวนี้ยังไงตัวนี้ก็ต้องจำถูกไหมเผื่อมีในข้อสอบถูกปะ แล้วอีก 3 ตัวที่ต้องโฟกัสคือ 1 2 3 2 ตัว 3 ตัวนี้ มีอะไรบ้าง WEF BFIT ไปดูแล้วก็อันนี้ World Justice ดูอันที่เพิ่มขึ้นอันที่ลดลงให้แม่น อันที่เหลือเท่ากับก็ดูแต่ว่าหลักยึดคืออันไหนเพิ่มขึ้นของปี 66 ถ้าปี 67 ประกาศแล้วก็ใช้หลักเดิมเลย ปีอะไรเพิ่มขึ้นโอเค เพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ดูตัวชี้วัดนี้ เพื่อที่เราจะได้แม่นว่าโอเค เราก็จะได้คุ้นเคยว่าไอ้ตัวแหล่งข้อมูลเนี้ยมันคือเกี่ยวกับอะไรหรออะไรเงี้ย นะ ซูมได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปขออนุญาตนะคะ โอเค แหล่งข้อมูลนี้มันเกี่ยวกับอะไร ทุกคนก็ดูไป อันนี้คือเป็นหลักที่แบบไปเพิ่งนึกได้แต่ว่าตอนไปสอบอะไปไม่ได้นึกได้แบบนี้นะ ไปก็ท่องๆไปว่ามันมี9แหล่งเนาะขีดไปท่องแล้วก็ขีดแล้วก็เน้น GI คืออะไรก็ขีดไป การดำเนินธุรกิจหรอมากน้อยเพียงใด 35 35 35 เท่ากัน อันนี้จำก็ได้นะ ใช้หลักอันเนี้ย คือพยายามใช้โครงสร้างของตัวเลขหรือภาพอะโยงทำให้เราจำได้ เพราะว่ามันมีอะไรที่ต้องจำอีกเยอะมากเลยเนาะ CPI เนี่ย จริงๆมันมีความสนุกในการอ่านเอาไปสอบอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอตอนทำงานเนี่ยก็จะมีอีกมุมมองอีกหลายๆมุมมองในการทำงานถ้ามาเป็นเจ้าป้องแล้วเนาะสำหรับ CPI นะคะ จะประมาณนี้ ก็ทุกคนรอดูว่า CPI <coughs> ขออภัยค่ะ CPI ปี <coughs> 67 จะประกาศก่อนที่เราจะสอบหรือเปล่า ก็อย่าลืมดูนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น เขารวบรวมมาให้เลย <coughs> ปปช.ก็รวบรวมมาให้ว่าอันไหนในแต่ละปีเนี่ยไล่ตั้งแต่ปี 62 63 64 65 แหล่งข้อมูลไหนหรอที่แบบมันมีแนวโน้มเป็นยังไง ที่มัน stable จำไปทั้ง3อันนี้ นอกจากหลักยึดอันเมื่อกี้แล้วใช่ไหมว่าลดลงมีเพิ่มขึ้น1ตัวจำให้แม่น เพื่อออกข้อสอบแน่อะไรเงี้ยเผื่อนะ อันนี้คือโดยส่วนตัวคลิปไปเนี่ยไปไม่ได้มีรู้ข้อมูลข้างในอะไรทั้งสิ้น อันนี้เป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ แล้วก็ เหมือนพูดกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในกลุ่มอะไรเงี้ย เราก็พูดกันแบบชาวบ้านขิงข่าไปเรื่อยๆ เมาไปเรื่อยๆ เนาะ เพื่อให้การสอบมัน การเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบมันสนุกอะ มันมีหลักหรือมีมุมมองบางอันที่เผื่อเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนอะไรเงี้ย อันนี้คือความตั้งใจของปอยเนาะ อันนี้ ตอนไปสอบสมัยนั้นไปก็ไม่ได้โฟกัสเหมือนกัน เพราะว่าไปรู้สึกว่าโอ้ my god เนื้อหามันเยอะมากเลย เราต้องดูอะไรบ้าง หลักยึดที่ต้องยึดอีกอัน นอกจากเพิ่มขึ้นลดลง stable แล้ว stable มาตลอดเวลาที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยตลอดตั้งแต่ปี 62 จนปี 66 นี่คืออะไรบ้างอะ EIU GI แล้วก็อะไรอะ PRS ก็ไปดูว่ามันคืออะไร มันก็จะทำให้เราจำได้ พอเราจำเป็นภาพอะ มันจะทำให้ความจำมันดีกว่าการแบบท่องเป็นตัวหนังสือ อันนี้อีกอันหนึ่งที่ไปแบบ อ่านไปอ่านมาก็จำได้ทั้ง9อันแล้วนี่ ถูกปะ แต่ที่ต้องเพิ่มเติมอันนี้ แต่อันนี้ก็ต้อง อยากให้ท่องไปนิดนึง <laughs> คือว่าถ้าปี 2567 ยังไม่ประกาศนะ ตัวเลขนี้ก็สำคัญ ประเทศไทยเป็นอันดับที่เท่าไหร่ใน 180 ประเทศทั่วโลกนะ ที่รับการประเมินเหรอ 108 แล้วประเทศไทยเนี่ย ได้คะแนนเท่าไหร่ 35 นะ เราไปดูเพื่อนบ้านซิสิงคโปร์ได้เท่าไหร่ ญี่ปุ่นได้เท่าไหร่ อะไรเงี้ย ไปดู แล้วการอ่านอ่ะ อ่านโยงไปที่แบบพวกยุทธศาสตร์ชาติพวกอะไรได้อีกนะคะ มันจะเป็นเป้าหมายในการที่แบบอยากเราจะแบบ ขับเคลื่อน CPI อ่ะ อ่านโยงได้อีก เดี๋ยววันหลังไปมาดูให้ว่ามันจะโยงยังไงได้บ้าง แต่มันโยงได้นะ คืองานป้องอ่ะ ทุกๆเนื้อหาที่เขาประกาศสอบอ่ะ มันโยงกันได้เกือบหมดเลยนะคะ มัน ถ้าทุกคนอยากเห็นภาพอ่ะ จริงๆก็ กลัวแนะนำแล้วมัน scope มันจะกว้างไปเนาะแต่ว่าถ้าอยากเห็นภาพอะลอง โหลดบทวิเคราะห์หรือโหลดแบบพวกเป็น รายงานประจำปีอะไรเงี้ยที่มันเผยแพร่ให้สาธารณะได้รับทราบอะในเว็บไซต์ปปช.ทุกคนก็จะได้เห็นภาพชัดขึ้นแต่ต้องอ่านตัวเต็มให้มันแม่นๆก่อนนะเพราะเราจะไปสอบเนาะเราไม่ได้แบบไป present งานอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้ ตัวเลขที่ต้องดูไปนะคะอ้าวหมดยัง อันนี้ก็สำคัญอีกเราก็รู้เรื่องตัวเองแล้วเราก็ต้องรู้ว่า อันดับ top ของโลกเนี่ยเขาประเทศอะไรหรอ ก็ปีนี้นะคะ 2523 เนาะปี 66 ก็คือเดนมาร์กฟินแลนด์นิวซีแลนด์ แต่ว่าเราก็ ยึดประเทศใกล้เคียงเช่นสิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเป็นต้นแต่ว่าเราก็ต้องรู้นะ1 2 3ของโลกเนี่ยเขายังไงเขาวัดยังไงเขาก็90คะแนน87คะแนน85คะแนนแล้วเราวัดยังไงเราไม่ถึง40สักทีอ่ะ มาช่วยกันผลักดันให้มันถึงเนาะแต่ว่ามันเป็นโครงสร้างภาพรวมใหญ่มากแล้วก็ถามว่ายากไหมหรอ ความเห็นส่วนตัวปอยว่ายากแต่ว่าถ้าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็จะไม่มีทางเป็นไปได้มันจะต้องเป็นไปได้สักวันต้องคิดแบบเนี้ยทำงานมันต้องคิดแบบนี้ ใส่อารมณ์ <laughs> กลัวผู้ใหญ่ผ่านมาฟังเราหนูเชื่อว่า มันจะต้องเป็นไปได้สักวันแต่ถามว่ายากไหมหนูตอบตรงๆเลยมันยากมันยากดูจากสถิติดูจากตัวเลขก็รู้ดูยังไม่ต้องวิเคราะห์เชิงอื่นเลยอะดูจากตัวเลขก็รู้ว่ามันยากเนาะ ค่ะ มันมีเป้าหมายอยู่นะที่เรากำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนไปดูแล้วก็อ่านโยงกันจะได้สนุกสนุกอ่านผูกเรื่องไปเรื่อยๆสนุกนะCPI แนะนำก็ประมาณนี้เนาะข้อมูลสำคัญที่ต้องจำนอกจากจำแล้วเนี่ยนอกจากจำแล้วหาหลักยึดใช่ไหมหาหลักยึดเสร็จปุ๊บอ่านบทวิเคราะห์ของที่เผยแพร่โดยปปช.ก็ได้เบื่อปปช.แล้ว ดูปปช.เสร็จปุ๊บมันเป็นทางการใช่ไหมอาจจะไปดูเผยแพร่บทวิเคราะห์ของเอกชนแต่ว่าของเอกชนก็ดูได้นะแต่ว่าดูความน่าเชื่อถือของวารสารต่างๆที่เผยแพร่หน่อยแล้วก็ของสำนักต่างๆที่เผยแพร่หน่อยแต่ว่าถ้าจะไปสอบอะยึดหลักของหน่วยงานหลักของเราก็คือปปช.เป็นหลักก็ดีค่ะประมาณนี้เดี๋ยวเอกสารวารสารต่างๆเดี๋ยว ก็จะให้ในลิงก์ใน description แล้วก็ฝากไว้ในเพจนะคะทุกคนก็ไปเปิดอ่านเอาว่าไปตี scope เอาเองอันนี้ไปตี scope ให้คร่าวๆประมาณนี้คิดว่า CPI ประมาณนี้แหละถ้ามันหลุดไปกว่านี้คือมันไกลไปกว่านี้แล้วน่ะ ก็ขอให้เดาอย่างมีหลักการเชื่อหรือเปล่าว่าเวลาปอยแบบอ่านหนังสือแล้วเวลาเครียดมากๆเราจำไม่ค่อยได้อะปอยจะชอบปลอบใจตัวเองแต่ว่า มันก็ทำดีที่สุดอะเนาะถึงเวลานั้นน่ะพอไปเจอพอสนามพอนั่งสอบจริงๆอะถ้าเครียดจนทำอะไรไม่ได้อะมันจะคิดเรื่องอื่นไม่ออกมันจะทำให้คะแนนน้อยใช่ไหมเราต้องปลอบใจว่าโอเคไอ้ที่จำมามีอะไรบ้างตัด choice อันไหนได้บ้างการตัด choice สำคัญ เออ มันทำให้เปอร์เซ็นต์ที่มันจะถูกมันเยอะ มันไม่จำเป็นจะต้องอ่านแบบ100ข้ออะไม่จำเป็นจะต้องแบบต้องได้ต้อง100ข้ออะไรเงี้ย สมมติทำไปแล้วแบบ ผิด10ข้อก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ว่าเอาให้มันสุดก่อน เข้าใจปะคะทุกคน ไว้ <laughs> ขออภัยไปชิน คืออันเนี้ยไปทำเผื่อแบบ น้องๆที่สนิทเพื่อนๆพี่ๆด้วยอะค่ะ มันก็เลยเหมือนเป็นการพูดคุยแบบเป็นกันเองนิดนึง ขออภัยด้วย ถ้าแบบคำพูดอะไรมันไม่ได้เป็นทางการเนาะ ยอมรับเลยทำรอบเนี้ยเกร็งมากเลย ตอนทำรอบสัมภาษามิตรไม่เกร็งขนาดนี้ เพราะว่าเราก็พูดไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่เราทำมา แล้วก็ค่อนข้างอินกับเนื้องานเนาะ อันนี้อินเหมือนกันแต่เกร็ง มีความเกร็งสูงมากเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดอะไรไปแล้วไม่ถูกไม่ควร หรือว่าผิดพลาดอะไรก็ ถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงก็ทุกคนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ น้อมรับเสมอเลยค่ะ แล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาฟัง ขอบคุณมากๆ ผ่านไปผ่านมาก็ อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูกันค่ะ สำหรับ เอ้ย ตกใจหรือเปล่า <laughs> สำหรับ ITA ใช้หลักยึดคล้ายๆกัน แต่เดี๋ยวมาพูด แต่ว่าไปขอว่า คลิปที่จะลงแบบนี้ไปจะลงให้อีกทีประมาณวันเสาร์ตอนเย็นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นการพิมพ์หรือว่าการอัพ TikTok หรือการอัพ TikTok ที่มันเป็นแบบการแนะนำอะไรเงี้ย ก็อาจจะอัพแต่ไม่มีการอัดเสียงนะคะ ขอยกยอดไปเป็นวันเสาร์ จะพยายามจะทำให้ครอบคลุมหลายๆอัน แล้วก็ ฟังคลิปไปแล้วไม่ได้เบ็ดเสร็จที่ปอยนะคะ ทุกคนต้องไปอ่านต่อยอดต่อ ใครติวก็ติวไปเลย ใครอ่านก็อ่านไปเลย ไม่ต้องรอปอยนะคะ เพราะว่า ภารกิจช่วงนี้แน่นนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้ศึกษาเพิ่มนะคะ โดยส่วนตัวปอยเป็นคนชอบอ่านบทวิเคราะห์ เพราะว่า <coughs> จบสายบริหารมาเนาะ เราจะไม่ค่อยมีหนังสือเป็นเล่มๆอ่าน เพราะว่า โดย nature ของสายบริหารอะข้อมูลทุกอย่างมันเปลี่ยนทุกวันอะดังนั้นการยึดหนังสือเล่มใดมันอาจจะทำให้เล่มใดเล่มหนึ่งอะนอกจากทฤษฎีแล้วมันจะทำให้ข้อมูลเราไม่อัปเดต ดังนั้นไปก็เลยชินกับการอ่านบทวิเคราะห์ หรือว่าอ่านแบบ รายงานประจำปีมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์ ซึ่งของทางปปช.ก็มีเหมือนกันแต่ว่าเราก็คงไม่ได้อ่านเทสเปะสปะเนาะเรายึดที่ตำแหน่งเราเป็นหลักก่อน ถ้าเข้ามาอยากศึกษาอะไรเพิ่มก็ค่อยเข้ามานะคะ โอเคทุกคนขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเตรียมตัวสอบอย่าลืม ตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าให้ป่วยเหมือนปอยนะ <laughs> แล้วพักผ่อนเยอะๆค่ะ ออกกำลังกายรีแลกซ์บ้างนะคะ จะได้ มีประสิทธิภาพในการอ่านสูงขึ้นนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ